สวัสดีครับ
กำ
เฮ้ยขอเข้าพิธีก่อนเนี่ย
โอเคโอเคอ่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับพบกับอีเวนต์พิเศษนะครับต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์
ทุย
<laughs>
Halloween นั่นเองนะ ชื่อโปรเจกต์ก็สั้นๆนะครับ เดี๋ยวนะ
โปรเจกต์อะไรอ่ะ
โปรเจกต์
คิดอ่ะคิด
Hard Fap X นะครับ
อะไรนะอะไรนะอีกทีอะไร
อืม ขออีกทีครับขออีกที
Hard Fap Egger นะครับ
half fat half fat
ฮาร์ด
อ่ะ
acre
ไปคืออ๋อคิดเมื่อ
อ๋อ
Hard Fap
กี้ฮะ
อันนี้เป็นชื่อที่เราคิดมานานแล้วคิดว่า เป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ
คิดนะ
คิดกันมานานแล้ว
กับ ภาพอันนี้เป็นเวอร์ชันอะไรเนี่ยทำไมมัน character เป็น Minecraft ไง
ภาพ texture เป็นใหม่ครับฮะ
เป็น Minecraft จริงเนี่ย
ฮะ
เพิ่งเคยเห็น
อืม เออ
อะไรของแกวะ
ฮะ
เอ้าไม่เห็นเป็น
อืม
Minecraft เหรอ
ไม่ครับอะไรครับนี่มันโนเบอร์ซี่
ไม่เห็น
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่หมายถึงว่าตอนเลือก character ทำไมมันหน้าตาเป็น Minecraft
เฮ้ยไม่ใช่ครับเป็นตัวละครภาคหนึ่งแล้ว
เฮ้ย อีบ้าแล้ว
อ๋อเหรอ
ร้อน
เออหลอนแล้ว
ร้อน
เดี๋ยวคุณมาดูเทปผม
ครับตอนนี้ครับ โอเค
เฮ้ยหรือผมเข้าใจอะไรผิดไม่รู้เว้ยแต่แบบ
อืม
อ่ะรับนะครับเทปนี้เป็นเทปพิเศษก็จริงแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญมีเพียงหนึ่งเดียว
ร้อน
ครับ
คุณ
yeah
จัสติน
อืมจะมาให้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ก็ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Left 4 Dead ครับที่เหลือ ก็เล่นเกม PP เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อครับ
อย่างคุณ xcrosz ก็ไป Resident Amnesia
yeah yeah
อ่า
คุณฮาร์ล็อกเกอร์ก็ Amnesia เหมือนกันกับอะไรนะ Slender Man
อืม
ใช่แม่ง
ของผมก็ไป Killing Floor อะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ว่ากันไป แต่ทีนี้จะมาลอง เกมที่คุณจัสตินเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับฉะนั้นคนอื่นอย่าคาดหวังไปคาดหวัง
<laughs>
ใช่
ที่คุณจัสตินคนเดียวนะครับว่า
ใช่
เขาจะเป็นฮีโร่ของเกมนี้
ภาระมัน อืมผมจะ
แล้ว
ปัด
พาทุกคนไปถึงจุดหมายได้ครับ
มันมี
ก่อนหน้านี้เราได้ซ้อมกันมานิดหน่อยครับไม่
แต่
ครับ
ได้ซ้อมอะไรเยอะเลยบอกตรง
นิดหน่อยที่ว่านี่คือครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
<laughs>
เฮ้ยมันมีคนฝัดอะเตะมันออกดิ
อ่า
เด็กที่ไหน
กำเฮ้ยชิบหาย
เนี่ยคนที่ชื่อ xcrosz นะครับ
ลบลบ
เตะมันออกดิ
ลบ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 
คนฟัดแม่งหัวหน้าห้องซะด้วย
เม้นบนเกย์
ครับในเมื่อ เราพร้อมกันแล้วก็พบกับโปรเจกต์นี้อย่าคาดหวังใดๆทั้งสิ้นนะครับก็
อืม
รักใครชอบใครก็ไปดูกล้องคนนั้นเลยนะครับ
ไอ้
ครับ
ถ้า
ไอ้
อยากรู้ว่าใครเทพใครกากนะครับไปดูกล้องคนนั้นให้เห็นกับตาเลยนะครับฉะนั้น
<laughs>
ไม่ไปโทษกันไหมเสียเวลาเอาละ
งั้
เนี่ย
นผมถ่ายแล้วมันประจานตัวเองเหรอ
โอเคครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าล็อบบี้นะครับ
อืม เป็น host นะครับอืม
เป็น host นั่นเองเดี๋ยว
จะไม่มีความแหลก
เรียกได้มันนอก
ได้เปรียบนะครับ
หัวหน้าล็อบบี้
หัวหน้าล็อบบี้ โอเคเป็น host โอเค
หัวหน้าล็อบบี้
โอเคเป็น host ยอม
โอ้
อืม
ตอนนี้กดสตาร์ทกันแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ search fail search เฮียเลย fail วันเนี้ย
อืม
รอสักครู่ครับ
คุณก็พูดคำหยาบได้นะครับแต่ก็อย่าหยาบเยอะผมเมื่อย
อืม
โอเคก็เข้าสู่ด่านแล้วครับ No Mercy นั่นเองฮะ
ตรง Mercy แปลว่าอะไรครับคุณ lawbreaker ครับ
No mercy อะฮะอ๋อแปลว่าไม่มีทางเยียวยาไม่มี
ก็ไม่มี mercy ไงครับ
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
อะไรนะ ไม่มี
Mercy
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 มัน no บวก mercy อะ n บวก mercy ก็อ่านว่าอะไรครับ อ่านไม่ออก
โอเค
No
นี่
mercy
โอ้
คนดู
มันเป็นไหมมันเป็นไม่ใช่ตะวาไหม
จากวงนะ
โอเค ถ้างั้นคนดูก็คงจะคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับว่าสาระจากเทปนี้มันจะมีหรือไม่มีก็ดูกันตรงนี้แหละครับ
ให้ตายเถอะซาร่า
ใช่ครับ
ผมจะพาทุกคนไปถึงดวงจันทร์เองครับ
มาเริ่มแรกฮะ
แม้
โอ้โห
ว่าจะต้อง เริ่มมายังไงครับเริ่มมาก็เดินไปหยิบฮิวเดียวครับ
เฮ้ย
อุ้ยเสร็จ
ซามูไรซามูไร
เอาก่อนเลยโอ้โหอันดับแรก
เอา
โอ้ซามูไรหาย
เสร็จ
ขั้นแรกในการเป็นโปรครับคุณต้องเลือกต้องเลือกอาวุธนะครับเนี่ย
There's a Red Line station not far from here.
นะครับ
เลือกอาวุธครับ
I hate subways.
ทำไมฮาร์ดล็อกเกอร์ถือซามูไรคนเดียวอ่ะอยากได้บ้างอ่ะ
ผมเมธครับ
เออว่ะเมื่อผมได้ปืนสั้นวะ
ผมสายมีลี่
เฮ้ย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 
ลองปืนว่าโอเค
ลอง
ลองปืนแล้วยิงใส่กำแพงก็ได้มันต้องยิงใส่
ไหม
ยิง
คนนะครับลองมั่งลองมั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้
ไหม
ลองปืน
นักเลงกันจริงๆเลย
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเหลือ94แล้ว เฮ้ยเจ็บ
เปิดประตูครับ
เฮ้ยแสดงว่าคุณใช้ได้ถือว่าโอเคเราพร้อมลุยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวประตูเปิดไม่ได้ประตูมันล็อกอะครับ
ขยับหัว
ประตูล็อก
ประตูมันล็อกอะครับ
เออ ถ้าคุณจะเล่นมุกนี้ผมโดดตึกแล้วครับผมไปแล้วครับตา
หัวอะไร
อ้าว
ดำให้
ทำไมเดินทำไมเปิดได้วะ
ด้วย
เฮ้ยโฮมรันโฮมรัน
ยิงหน้าใครไม่รู้ครับตอนนี้ครับกูไปแล้วตอนนี้ครับการเป็นโปรนี่ต้องวิ่งไปคนแรกครับเพื่อความหล่อนะครับ
โฮมรัน เฮ้ย เลือดผมเหลือ80ไม่ได้โดนซอมบี้ตีแต่กระสุนผ่านหน้าครับ
ซอมบี้ไม่ต้องยิงกันแล้วครับแม่งใครวิ่งผ่านกระสุนกูอีกแล้วเมื่อกี้
กระสุนจากใครแม่งไม่ต้องสืบอะทีนี้ครับ
โอ้โคตรกระตุก
จะ Left 4 Dead 1-1กับผมมาแล้วครับ
อันนี้ก็เหมือนเราจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนาะ นะครับ
เป็นอพาร์ตเมนต์ของคุณป้านะครับซึ่งมี
กำ
ที่ตุน
บัตรเป็นคุณลุง
หลอนบอกตรงว่าบรรยากาศหลอนๆเนี่ยได้ feel
เดี๋ยว แล้วมันจะไปตรงไหนเนี่ย
แป๊บนึงครับ
ลงไปข้างล่างครับพวกคุณโอ้โหไม่
แป๊บนึงครับขอ
เข้าห้องน้ำอย่างนี้สบายแล้ว
เป็นโปรกันเลย
สบายแล้ว
อ๋อ เอาก่อนเลยครับ
คุณดูครับคุณน่าจะสงสารผมที่สุดครับ
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เฮ้ยข้างล่างเขาทำอะไรอ่ะ
ผมกำลังบู๊อยู่ครับผมกำลังจะพาพวกคุณไปสู่ดวงจันทร์นะพวกคุณ
ไรสาระ ตาม
ลงมาได้แล้วครับโอ้โหช้าเกิน
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น What happened
เดี๋ยว คุ ณจะเป็นพระเอกก็ให้มันน้อยๆหน่อยครับคุณจัสตินครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นพระเอกในหัวใจเธอโอ้โหตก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 
ได้ไหมเรา
โอ
เฮ้ย้
ย
เอ้ยใครโดน
ทำไมมันตรงนั้น
ใครโดนใครโดนใครโดน
พี่เชฟโดนครับช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยคนแก่ก่อน
โอ้โหไอผมก็ไม่ได้แก่ขนาด
ผู้ที่อาวุโสที่สุด
ผมก็พูดซะน่าเกลียดเลย
<laughs>
โอ้โห Smoker Smoker
โมก บอกแล้วพระเอกนะครับ
พระเอก
พระเอก
เฮ้ยเดี๋ยว
พระเอกย่อมตายตอนจบนะครับคอยดูนะครับ
คนแก่รอคนแก่ก่อนคนแก่ยังไม่ถึง
คนแก่เดินช้าช้า
โอ้ ย ลงด้วยล้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ว่าแต่รถนี้มันคือรถอะไรครับ
มันเป็นรถจาก Resident Evil ครับผม
เฮ้ยรีบๆซื้อครับมันลด
โอ้โหมุกนี้
อ่านกัน
ผ่าน
งงใหญ่
ข้างในมีไปบอมครับ
เด็กงง
เดี๋ยวงั้นผมก็ถามใหม่รถคันนี้ครับ
รถคันนี้เป็นงี้ครับนั่นไง
โอ้ยไปยิงทำไม
โอ้โห
เอา ยิงไม่ได้มันรถเนี่ยต้องรีบซื้อพี่เชฟบอก
รีบซื้อไม่ได้รีบยิง
ไอ้เหี้ยวิน
ซื้อไม่ได้ยิง
ไอ้วินวิน
อะไรเล่า
แม่งวินนั่งขวางทางโอ้ยโคตร บอโคตรแม่มึง
เดี๋ยว
อีเหี้ย
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อน
เอามาแล้ว
เอ้ยใครยิงรถวะแม่งคนยิงรถอ่ะ
ไอ้ทีวะฮะ
ยิงกันได้หน่อยยิงกันได้หน่อยเดี๋ยว
อุ้ย
คุ้มกันครับคุ้มกันคุ้มกันพระเอกตายไม่ได้ครับพระเอกอย่าตายครับพระเอกไอ้เหี้ยบูบู
นี้พี่เอาเอง
บุกเมื่อ
เหี้ยกูแดกผิวก่อน ก็ใช้ได้อยู่
โคตรทรหดอะบอกตรงว่าโคตรทรหดครับ
กูวิ่งแล้วกูลงไปข้างล่างแล้วบาย
ไปก่อน
โอ้โหมองเลยเลื่อนไม่เต็มจอแล้วเนี่ย
อีห่า
เรื่องอะไรกับความโอลหม่านนี่ดิ
คนยิงรถนะครับ
ใครแม่ง
ตกลงใครยิงรถนะครับ
ไป แอกกว่านี้
เออใครมันยิงรถวะ
ฮาร์ล็อกเกอร์ทำ
เออ
ต้องย้อนเทปไปดูครับ
alert ครับผม
ไอ้บ้านมัน
ไม่ทำงี้
เฮ้ยนี่มัน
โอ้ห้องนี้ของผม
อะไรอ่ะ
ขี้ทำไมไม่เปิดถั่วครับ
เฮ้ย
คุณกลุ่มขี้อยู่คุณหัดมีมารยาทบ้างดิวะ
ก็จบ mission กันไปนะครับผม
เนี่ยผมทำได้ดีนะเนี่ยโอ้ยทำไปเล่นไป
ทำไม xcrosz รอบนี้ตกไปอยู่สุดท้ายแล้ว
นี่มดดาเบดเอาวิชเหี้ยคนที่หนึ่งเลย
โอ้ทำได้ผมช่วยไว้ไม่รอดหรอกครับ
นี่อันนี้เป็นคะแนนเกียรติยศใช่ไหม
ใช่เฮ้ย melee fighter เราได้3พี่เชฟเอาอะไรเอ้ยพี่เอกเอาอะไรตีอ่ะได้ที่1
เกียรติ
สมุไรครับโดมาตอนแรกไง
อ๋อไอ
คาตาน่าครับไม่ใช่ซามูไร
ตัวยิงรถนั่นแหละไอตัวยิงนั่นแหละตัวดีเลย
เฮ้ยพี่อันนี้มันเด้งตลอดเลยอ่ะโอเคหายแล้ว
เฮ้ยทำไมโอเคแล้วมันขึ้นหายอีกทีแม่งเอ้ยฮิวครับอย่าเผื่อแผ่อย่าเผื่อแผ่ใครครับเอาตัวเองให้รอดก่อนครับนี่คือคติของผมนะครับ
แผลใคร
มันอยู่อย่างนี้แหละมันอยู่อย่างนี้
เปิดประตู
บอก
ใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละ
เลือดไม่พอ
แล้วครับจะหมัดจะมวยจะคุกอะไรก็มา
พร้อมบูพร้อมบูไอ้
ไม่รู้ครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับลงไปข้างล่างครับผมเดินตรงมาเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เรากำลังบุกเข้าไปแล้วตอนนี้เราลงสถานีรถไฟไปแล้วครับผมตอนนี้เราซอมบี้ไล่ล่าไป
ไหน ชิดไหนพี่ชิดไหน
เลยครับผม
ลงเลยครับลงเลยครับ
เชฟกำลังโดน
รอ
ลงเลยครับ
พันอยู่ตอนกำลังพยายามช่วยแต่ว่า
ด้วย
สวรังสิตให้ไวเลยครับสวรังสิต
ซอมบี้ก็ไล่มาติดๆแล้วครับผม
ไปแล้วผมไม่สนใครครับผมไปจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วผมจองไว้เที่ยว
เฮ้ย
ข้างบนระวังเจอแท้งนะครับแท้ง
เฮ้ย รอด้วยครับผมยังไม่ได้ซื้อตั๋ว
ยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย ยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
จองตั๋วไปแล้วไงครับเนี่ย
คนแก่รอคนแก่ด้วยครับคนแก่โอ้โห
แต่ทำไมรถ
เออ
คนแก่
พี่เอกพาอะไรมาเต็มหลังเลย
คนแก่สายตาไม่ดีแม่งยิง
แหมเพื่อนมันเยอะนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้
เรารักลุงครับเราต้อง ไม่ได้ดิลุงเขาต้องสละชีวิตให้วัยรุ่นเขาไปต่อดิลุงแก่แล้ว
เปิดจงเปิดจวยออกมาแล้วให้โอกาสผมแทง
ฮะอะไรนะ
แป๊บ
ไหน
ไหนแทงวะ
เลือดเหลือหนึ่ง
ไหนแทงว่าคุณจะปล่อยข่าวมั่วดิวะ
ปล่อยข่าว
ต่อยแน่นอนครับอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีแล้วเลือดผมจะเหลือหนึ่งได้ยังไงอะเฮีย
จะบ้า ไร้สาระ
เฮ้ย
ไอ้ผมตก
เพิร์เจอร์
ข้างหลัง
เอาคุ้มกันหน่อยสิโธ่ไม่คุ้มกันเลย
คิดไปเอง
แต่คิวก็ไม่ดูหลังเลย
คิดไปเองทั้งนั้น
พวกคุณช้านะครับเนี่ยผมรอจน
ความตายเป็นสิ่งสมมติ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรคุ้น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 
ต้นไม้งอกมาจากตูดเลยครับเนี่ย
ไปดีกว่า
เฮ้ย คนนี้เขารอจนตายเลยรอ
เขาไม่ได้รอหรอกครับผมว่า ดูท่าเขาจะไม่ได้รอหรอกครับ
เฮ้ย เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนมาครับ
เอาแล้วพี่ไปยิงเขาทำไม
ไอ้เหี้ยแฟบแมน
แบทแมน
นั่นเสียปืนเหรอวะน่ะ
โอ้โหบูบมา
โอ้ยบุ้ม ตูม ก็ใช้ได้อยู่อ่ะบอกแล้วครับผมต้องผจญโชครถ10
มาดิ
ล้อรถเก่งรถบัสรถจักรยานไม่ได้แดกผมหรอกนะ
พวกมึงจะเอา
ไอ้เย้ย
เกาะกลางถนน
โอ้โห
แล้วทำไมไม่ข้ามสะพานลอย
เอาแล้วครับตอนนี้
ส่วนตัวผมเรียกว่าผี
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เยี่ยม
ตรงนี้ต้องมีคนไปใช้ปืนกลนะครับถึงจะเหมาะครับเนี่ยปืนกลตรงเนี้ยครับเอาซะหน่อย
มา
ต้องมีคนกันข้างล่างด้วยครับ
พี่เชฟ เฮ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอะมันคือไหน
Don't shoot me ใครยิงกู
เฮ้ยโอ้โหช่วยดูแลหน่อยเด้
ไม่ได้ผมละหนึ่ง
คุณกดสวิตช์ยังครับเนี่ย
มันมาแล้ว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 
กด
อ้าวใครเปิดไฟวะใครเปิดฟอวะเนี่ย
มาแล้วครับเว็บใหญ่กำลังมาครับ พี่เชฟไปถือปืนหน่อยครับพี่เชฟ
จะให้ถือปืนก็ได้แต่ดูหลังให้หน่อยดิวะ
ใช่ใช่ผมมากันตูดให้ครับตอนนี้ครับ
ดูหลังให้หน่อย
ดูหลังดิว่าสักอะไร
พยายามสู้อยู่พยายามสู้อยู่โอ้พี่เอกทำไมขึ้นไปห้องคนเดียวกันนะ
ไอ้สองคนนั้นมันทำอะไรอยู่วะ
เอกไปแล้วเขาเรียกแล้ว
เอา ใจเย็นดิโหเอาไปบอมก่อนดิเฮ้ยโมโลทอฟ
ทำไมซามูไรนะเว้ยคาตานะทำไมอ่ะ คาตานะทำไมอ่ะทำไมอ่ะตู้เปล่า โอ้โอ้ อาโอ้อูอาเอโออู เอาแล้วตอนนี้กำลังโนเนียอยู่เรียบร้อยนะผมตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในห้อง
เฮ้ย
พี่เชฟคนแก่ดาวแล้วครับคนแก่ดาวแล้วคนแก่ดาวแล้ว
นะครับ
โอ้โหคุย <laughs> ช่วยด้วย
โอ้ hunter โอ้แฟบแมนแฟบแมน
แป๊บ แป๊บโอ้โห
โซอี้ช่วยบิวหน่อยครับโซอี้ช่วยบิวหน่อยครับให้ไวเลยครับตอนนี้ครับ
ช่วยดึงพี่เชฟหน่อย พี่เอกอยู่ไหน
เออ
เนื้อขาด โอ้
ฉีดอะดรีนาลีน
ยังไหวกันอยู่
แรปเปิลครีม
เอาพี่เชฟลงไปข้างล่างทำไมวะน่ะ
อ้าว
เอาพี่เชฟขับลงไปข้างล่างไปอ่ะ
เพลิน
เพลิน
เออ
โทษทีครับ
อันนี้ ลุงเชฟ
เพลินไปหน่อย
เราต้องให้คนแก่นะครับนี่ลุงเชฟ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  อร่อย
โทษทีครับผมกินอะไรเพลินๆไปหน่อย
ที่ ผมหยิบแล้ววิ่งหนีนะเว้ย
เมื่อกี้ผม เอ้ยเสียงอะไรวะคุ้นๆโอ้บิน
อุ้ย Hunter อุ้ยแทงแทงแทง
ไอ้
อ่ะ
แพงแพงแพ
มาแท็ก
ง
ครับ
ถังโอ้โหโอ้โหต่อยกระเด็นเลยครับ
โอ้โชคดีครับเราไม่ได้อยู่ในวงโคจรนั้นนะครับเราหลุดมาจากวงโคจรเรียบร้อยแล้ว
เอา
โอ้ตายเร็วแท้
อุ้ยอย่าบังครับอย่าขวางทางสนุกเนี่ยครับ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว รู้ไหมครับ
นายช็อต
แล้วอันนี้
ไหนชะ
รู้ไหมครับว่าแทง
แฮร์รี่ไม่มาเหรอ
รู้ไหมครับว่าแทงเป็นสัตว์กินเลือดเฮ้ยโจด
เอ้ยอู้ สวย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  เก็บศูนย์ครับแล้วก็ไปต่อครับ
รู้ไหมครับว่าแทงเป็นสัตว์กินเลือดครับ
จ็อกกี
แอมโม
้
เฮ้ยใครโดน
อ่า
กู
เป็นไงครับคุณพินนี่ผมนะครับ
ได้ยินครับผม
แต่ผมใช้5 บาทพอว่ะ
อะไรเอ่ย
ปืนใหม่ไม่มีเลยครับ อ้าวแล้วใครมาไฟ
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มารับแล้ว
เฮ้ยเราอยู่นี่
เฮ้ยผมอยู่ดี
โบกมือโบกมือโบกมือ
ยิงฮอแม่งเลยกูอยู่นี่
บอกมัน
แม่งไม่รับกูเลยนะ
เฮ้ยเอาล่วง
เอาไอ้เชฟ เสียเชฟ
นั่นแหละ
เฮ้ยปาระเบิดไฟลงมาช่วย อ่ะ
อยู่ๆก็เอางานมาให้
เลือดเหลือน้อยแล้ววะไม่ไหวแล้ว
บูม ในจอบในช็อต เร็วครับข้างหน้าครับ6 นาฬิกาครับ
แต่ละคนสะบักสะบอมมากนะตอนนี้บอกตรง
ไอ้เหี้ย โอ้โหเหลือสิ
<laughs>
โอ้โอ้เหลือหนึ่งสองแล้วสองแล้ว สองแล้วเหลือสองเลยครับอย่ามายุ่งกับ
แต่ละคนนี่
เฮ้ยนี่รถอะไรครับ
กู เฮ้ยจะยิงทำไม
เดินกระเพกกัน
อย่ามายุ่งกับกูโอ้กูเหลือหนึ่งแล้ว
ใครทำอ่ะ
ดูมันครับ
กูตายแน่ๆกูตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้โห
ด้วยช่วยด้วยเปิดประตูดิเร็วๆ
หิว สบายใจ
เจ้าหมี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หิวสบายใจ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
โหมันฮิวสบายใจเลย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ยพี่เชฟไม่ปิดประตูวะ เปิดประตูทำไม
อ้าวไม่รู้
ช่วยด้วย
ไม่ปิดประตู
นอนอยู่ข้างนอก
ง่ายเกินไป
ครบครับเอ้ยทำไมกล่องยามันหายไปไหนวะพี่เชฟแม่งฮิวหมดเลยดูเลย
เฮ้ยโดนกระทืบ
ทำไมมันคนอย่างเงี้ยครับ
โดนลุมกระทืบอยู่
กล่องผม
โอ้ยข้างนอกโดนอะไร
ช่วยด้วย
มาช่วยข้างนอกเลย
เผชิญโชค
รถบัสรถรถ
ไม่ได้เลยเนี่ยเหลือหนึ่งครับเนี่ย
ไป
ใครปาระเบิดเนี่ย
ไปผมเอง
ออกมาช่วยก่อนเลือดเหลือน้อยแล้วเร็วๆ
เฮ้ยไม่ได้ครับเราต้องไปด้วยกันเราเป็นครอบครัว
แทงมาแทงมา
ครอบครัว
แฟบแมน
เข้ามาตรงไหน
แฟบแมน เออ
ยังไงวะ
มาช่วยหน่อย
โอ้ เป็นไงนอนสบายไหม
เชื่อมือพี่
เออ
สบายเลยอะเกือบเฮ้ยโจด
เชื่อมือ
ไหนโจทย์
ถอยออก
เอ้า
เอานอนอีกแล้วโดนพิษมาละ
โง่บอกแล้วง่วงกลับไปนอนบ้านดิครับ
โอ้แม่ง
เสียเวลาทำมาหากินที่สุด
เข้าข้างในแล้วยายายา
โอ้
เซอร์ไพรส์
ยายา
เซอร์ไพรส์
ยายาอยู่ไหนอะยายา
ยาหมด
ไอ้เอาผ้าไปหมดวะ
เอามา
เอ้ย
มีประกันปะล่ะ
โอ้
มีบัตรประกันหรือเปล่าถ้าไม่มีไม่ต้องเอา
เฮ้ยอย่าดึงกูเอี้ย
เอาไปปิดประตูทำไมแล้ว โอ้โห
โอเค โอ้
เอ้ย
ฮิวให้อีหนู อีกสักด่าน
อีกสักด่านได้นะ
เอาไม่จบเลยอ่ะผมเอาจบเลยก็ได้นะ
แล้วก็ตั้งไงแบบเฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อเดี๋ยวเขาไปตัดเอาอะตอนเด็ด
มันไม่ยาว นะ
เออ
อะไรนะ
กำ
ไม่ถ้าตัดกันมันก็ดูแคมขนาดไม่ได้ดิ
ไม่ได้ต้อง real time
มันต้อง real time นะครับ
อ๋อคุณจะเปิดสี่จอเลยไงครับ
ใช่
โห
เอ้า เดี๋ยวก็มีคนทำเองอ่ะพวกบ้านจอใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อไม่ก็คนเอาไปอัพคลิปอะไรเงี้ยมาทำสี่ช่องเงี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวก็มี
เออเออ เฮ้ยโอ้โห M16 นี่มันปืนโปรดผมเลยเนี่ย
ปากกา
นี่ใจคอไม่ใครคิดจะทำสักคนเลยนะเนี่ยต้องรอให้แฟนรายการ
เอา
อืม ขี้เกียจอัพครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับ
บางทีเดี๋ยวเขาจะตัดไอ้คอร์สออกเขาเอาแค่3 คนเว้ย
เออเอามาทำไมไอ้คอร์ส
เออนั่นแหละ นั่น
ไม่มีใครอยากดู
เออ
เฮ้ยนี่มันช่างไม้ป่ะ
แลมโบ้แลมโบ้ แลมโบ้แลมโบ้
แลมโบ้เขาไม่เรื่อยไม่เหรอ
แลมโบ้ แลมโบ้
เออ แลมโบ้เขาต้องถือ100นัดไหมเหรอ
แลมโบ้ แลมโบ้ผักไหนวะเนี่ย
อุ้ยมีกรรมกรด้วยกรรมกร
โอ้โหแม่งโหดจริงๆเว้ย
โอ้ยมาทวงเลื่อยคืนนี่วะเนี่ย
ผมเลยคืน
เรามาครับตรงนี้อาจจะมีแท้งก็เป็นได้นะครับ
เอา
ยังดียังดี
ไอ้วิ่งกลับมา
อ้าว
ดีนะเอกมันไม่รีบเท่าไหร่
เอ๊พามานี่มา
ฮะอะไรนะอะไรเอกไม่รีบนะ
ยังดีที่มันไม่รีบเท่าไหร่มันมาทวงเรื่อย
พามานี่
มาทวงเรื่อย
ทวงเรื่อย ถุยทวงเรื่อยๆ
ไม่รีบเท่าไหร่เรื่อยๆโถเฮ้ยเฮ้ยโจรมาโจรมา
เฮ้อ แฟบแมน
Charger Charger
ข้างในมีของครับเข้าไปดูนะ
ถือเลื่อยมันไม่ได้เข้ากับหน้าเลยใครแม่งยิงนักหนาวเนี่ย
มีวิชครับมีวิชมีวิช
เฮ้ย
ได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกวนเขาเราเจรจาเขาก่อนเราเจรจาเขาก่อน ใจเย็นใจเย็น
ในวิทย์อะครับ
เฮ้ยอย่ายิงปั๊มนะครับลองยิงปั๊มเลยไอ้คอร์สยืนอยู่ครับเป็นไงฮะ
อย่า
ลองยิงปั๊มเลย <laughs> ใครยิง
เอา
เอ้าเฮ้ยโอ้โห
เอ้า
โดนสเก็ตเกิด
นั่นไง พี่เชฟเละครับพี่เชฟเละคาปั๊มเลยครับ พี่เชฟหายไปไหนวะ
ใคร
ช่วย
ใครใคร
นั่นแหละโอ้โห
ใครยิงอ้ำ
คนนี้ครับคนนี้คนหัวกินเกรียนเนี่ยครับ
คำว่ารัก
ไอ้ครับโอ้โหผมไม่รู้จัก
มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
ศพพี่เชฟกูหาไม่เจอเลยแม่ง หายไปเลย
ใครยิงอ้ำ
โดนซากทับอยู่อะ
เฮีย
ใจหวัง
บอกแล้วอย่ายิงครับพวกคุณไม่ทราบว่าเล่นอะไรครับน้องผมเป็นโรคหัวใจนะครับ ไว้ต้องรอไอ้คอร์สไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทันได้ไงวะ
โอ้ย
เดี๋ยวคุณจะรู้สึกเวลาคุณไม่ผมเลย
พี่เชฟ
เย็ด
ไม่มีผมคนล้านเนี่ย
มันรู้สึกว่าสะดวกขึ้นเลยพี่เชฟไม่มีพี่ รู้สึกมันเดินสะดวกขึ้นหายใจสะดวกขึ้น
หายใจสะดวกขึ้น
กำโทษ
หมดไปแล้วซึ่งภาระ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
คนตายนี่สบายจริงเลยนะเนี่ย
สบายใจจังตังอยู่ครบ
เฮ้ย
เฮ้ยโดดขึ้นดิวะโดดขึ้นดิวะ
โอ้โห
ยาผมยังเข้ามายังไม่ได้เก็บสักไอยังไม่ได้แตะเลยครับ ทำไมคุณเร็วเงี้ยครับ
ผมจะบอกว่ายาผม
เร็ว
โอ้ช่วยกูด้วยโอ้ชักเฮ้ยจ็อกกี้มันดึงไปแล้วไม่มีใครเห็นเลยเหรอเนี่ย
เต็ม
พี่
โอ้ ครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวสุขสันต์มันโอ้โหไอสัตว์
ไอ้เงี้ย
เลือดเหลือ7โอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เลือดเหลือ4โอ้โหก็ทรหดอ่ะ
มึง
แบต
หมอเกอร์อย่าดึงกู
ยังไม่ โอ้โห
ไปหาไปช่วยพี่เชฟเร็วอย่างน้อยมีพี่เชฟก็มีตัวล่อตัวหนึ่งอะ
อะไรนะ
<laughs>
วันละ
โอ้โหโอ้โหล้มอีกแล้ว
จะล้มอะไรเยอะแยะวันนี้บอกแล้วง่วงไปนอนบ้าน
พี่ปล่อยข้างหลังเข้ามาได้ไงอ่ะ
โอ้ โอ้
ดูดิไอคนอื่นล้มมันยังมีโอกาสได้ชุบ
ฮิลลิ่ง
เฮ้ยโอ้ยกลับมาช่วยผมก่อนครับพี่เหี้ย
ไอเราแม่งไม่มีโอกาส
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โจร
4K
เฮ้ยพี่เชฟเกิดแล้วเว้ยพี่เชฟเกิดแล้วโอ้สวรรค์
พี่เชฟมาช่วยแล้ว
แป๊บนึงรอกูก่อน
จะไม่เกิด
ไปเปิดประตูให้พี่เชฟก็แหละ
หากคนอย่างฉันตายจากไป เธอ เศร้าใจหรือเปล่าไม่
ไม่
ดี
ไม่
ไม่
มากเลย
ไม่
นี่
ทำไมมันเป็นสีขาวดำแบบนี้วะเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงในห้อง
ห้องอะไรไม่รู้ครับโกดังครับ
อะไรวะปีเตอร์
ก็ตายยาง
มันห้องปีเตอร์เช็คเลยครับ
ระวังมีแท้งนะครับตรงเนี้ย
อะไรนะ
ปีเตอร์เช็ค
ห้องปีเตอร์เช็คครับโกดัง
อย่ามาแท้งแถวนี้ครับริวจะไม่ยุ่ง
โกห้องปีเตอร์เช็คโกดังโอ้โห
อันนี้ต้องปล่อยไปเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ
เฮ้ยรอน้องบ้าง
ยุ่งจะไม่ยุ่งจะไม่ยุ่งใส่ครั้งนึงกันจะไม่ยุ่ง
ตัวแทง
อันนี้เรียวยุ่ง
รอน้อง
กันตัว
ไม่ได้จริงๆนะ
รอน้องบ้างน้อง น้องเหลือ6 ครับพี่
เรื่อง ที่เกี่ยวกับรูปคดีริวจะไม่ยุ่งเซ็นถือขวานครับ
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันอยู่งั้นแหละ
ขวาน
เฮ้ยมันน่า
เสียงตึงๆคุ้นๆป่าไปแล้วไปแล้วครับบายแล้วโชคดีกลับบ้านแล้วโอเคบาย
อุ้ย
อ้าว
ไปเอ้าแล้วกูตกมาในไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เขาสับสนครับตอนนี้ทีม พี่เชฟจะตายแล้วครับเนี่ย
โอ้ยผมโอ้โห
โดดเดี่ยวเลยครับ
เรียบร้อยเลย
โอ้โหแทงไม่ตายแม่งมาล่ากูต่ออีกโอ้ไอชิบหาย
ความ
เอา Heartrocker มันมาอยู่เนี่ย
ฝากหมู่บ้าน
โอ้แทงตายแล้วเว้ย
โดดเดี่ยวครับ
เดี๋ยวนะ
Heartrocker มันมาอยู่เนี่ย
เดี่ยว
Heartrocker แม่งไม่ช่วยใครเลยครับเอาตัวรอดครับ ทีหลังเล่นเกมอย่าไปเล่นเกมกับเขานะครับ
เอา
จะเป็นอย่างนี้ครับแม่งเอาตัวรอด
ผมโดนเด้งก็ตกลงมาเนี่ยครับ
นั่นเป็นข้ออ้างที่ห่วยมากครับ
ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยครับ
เดี๋ยวไม่มีผมแล้วจะรู้สึก
รู้สึกดีฮะ
<laughs>
รู้สึกดีเอ้ยพี่เชฟมานี่มานี่มานี่โหต้องแบ่งย้ายคนแก่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้อันนี้ดิวจะไม่ยุ่งโอเคมา
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วน้องอ่ะ
ช่างแม่งดิ
เฮ้ยของดี
เฮ้ยพี่โมกหลังโอ้โหเกือบแล้วได้ยินเสียงอยู่
เอา
เอา
ระวังมกมันเดินตามหลังอยู่ครับเดี๋ยวมีระเบิดพี่เชฟเก็บระเบิดหน่อยดิ
ไปทางมันงงๆวะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละกลับไปกลับไป เฮ้ยหมดใครมาเอะ
ใครมันร้อง
กำลังเทนดักขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่มันซามูไรในตำนานนี่หว่า เกิดแล้วเว้ยวู
มาแล้วมาแล้วปิดประตู
้ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิวะ
โอ้ โอ้
รอด้วย
ต่อประตูใส่ก่อนแล้วมานอนตื้อกัน Heartrocker ที่เขาบู๊เดี่ยวเลยครับ
ทำไมพวกคุณไม่รอผมเลยอะ
มันไม่มีเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์
โอ้ใครยิงกู
มันปิดประตูหน้าตาเฉย
เฮ้ย
ผมกันไม่ให้ซอมบี้เข้ามาครับ
ตรงนี้สโมคเข้ามาไม่ได้ครับ
เข้าได้ครับเข้าได้หมดเลย
นี่ไง no smoking
แน่ no smoking
อ๋อ อ๋อโอ้โหเข้าใจคิดนะ
อ๋อโอเคโอเค
มาหน่อยครับตรงนี้ผมต้องการความช่วยเหลือครับ ผีน้ำว่าวตายห่าไป
ผีน้ำเบ้า
ชื่อมันเลยเนี่ย
แล้วเราไปไงต่อ
ใครมันเขียวขนาด
ทางขึ้นแล้วครับผมไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาทำไม
เฮ้ย
อ้าวชอเชฟ
เฮ้ย
ขอส่องก่อน
ชอเชฟกับตาย
ขึ้นมา
ชิบหายกับชีวิตโอ้โหแล้วเสียเลือดเหลือแปดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหล่นเลยโอ้โหเฮ้ย
คน แกล้งใครดีวะ แกล้งใครดีวะ
เฮ้ยลวก
ไอ้เหี้ยไม่มีคนได้แกล้งเลยออกขึ้นมากันหมดแล้วอะไรวะ
เฮ้ยคิว
ผมจะปล่อยให้คนตายไปเลยครับแม่งขึ้นมาทำไมไม่รู้
ฮิว Heartrocker เถอะฮิว Heartrocker เถอะ
โอ้คุณดูผมเลือดเหลือ8เนี่ยเฮ้ย
เลือดผม 5เนี่ย
สะใจว่ะไปดีกว่า
อ้าโอ้อาโอ้อาอูอีอา
กฎของการเล่น Left 4 Dead ดีๆครับมันต้องฮิวเพื่อเอาตัวรอดนะครับอย่าไปสนคนอื่นนะเอาตัวรอดไว้ก่อนเป็นยอดดีนะครับตูดดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่งนะครับ
เอามา ชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ตูดดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
เออฮิว
ไปด้วย
โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
ไม่ทันแล้วฮิวไม่เคยเหลือให้ใครพี่เชฟเร็วๆครับต้องเหลือให้คนแก่ก่อนครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโจ
ไปลุกยิ้วเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยโจดมาโจดมาโจดมา
ปิด
โอเค ประมาณนี้พอ
โอเค
รู้สึกว่า มันจะไม่มีซึ่งความสามัคคีอะไรทั้งสิ้น
แต่เมื่อกี้
สามัคคีไม่มีแล้ว
สามัคคีคืออะไรรู้ไหม
หมู่คณะ ตอนนี้
ไม่รู้ครับ
คือครับ
เธอจ๋า เฮ้ยคะแนนแทงผมเยอะสุดเลยเว้ยอ๋อมด damage
คือครับแทงผมแม่งเจอแทงคนแรกแต่แม่งคะแนนอยู่น้อยสุด
พี่เชฟไม่เคยฆ่าซอมบี้ด้วยมือเลย
ได้เลย
ปืนอย่างเดียวครับ
ไม่มี อาวุธระยะประชิดเลย
โอ้ยขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งมีเรื่อง เดี๋ยวเราปิดเทปกันก่อน
กำ
จะปิดเทปแล้วเหรอไม่
ไม่ยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
จบให้จบไหม
โอ้ยโอ้ย
เอางี้ก่อนครับเราจบเทปด้วยการกระทืบไอคอนแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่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 
ไปไหนจะไปไหนเฮ้ยดีไปแล้ว
ไม่ ไม่
ไอ้
โอ้โห
ไม่ไม่ ไม่อย่าทำไรผม
แพะ
อย่าทำไรผม
จับแพะ
ต้องต่อยผู้หญิงครับตบเด็กเตะหมาเท้าผู้หญิงต่อย
ผีไม่สนใจ ผีเผลอแล้วไม่สนใจ
เต็มหมดแล้วนะ
อย่าทำไร อย่าทำไรผม
ผมไม่สู้คน
อย่าทำไรผม
อะไรจะตายวถึกจังวะเนี่ย
ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ
<laughs> ทำไมพวกคนเป็นคนเลวเงี้ยครับ
อย่าทำไรผม
นะ
อย่าทำไรผม
ถึกเหรอถึกเหรอ
เขา
อย่าทำไร
ถึกเหรอ
เป็นผู้มีชีวิตเอา
อย่าทำไรผมอย่าทำไรผมอย่า
ถึกเหรอ ไม่ปัดละที
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ออกไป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 
เจ๊ปะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลบมาหลบครับหลบครับคุณเห็นไอ้นี่ในมือผมไหมฮะคุณเห็นในมือผมไหมครับ
ก่อน
อะไรอ่ะ
ไหนครับ
นะครับ หลบครับหลบครับหลบ
อะไรครับ
กูง้างรอละ
แต่ได้พี่เข้ามา แล้วก็ได้
ตบน้ำหน้าตบน้ำหน้า อุ้ยอุ้ยอย่าน้ำหน้า อุ้ย
อุ้ยนี่ตอกกี้
เอา
คุณทันแล้ว
กำตามสนองโอ้โหพี่แถมให้ Heartrocker ครับเขาไม่ได้ไปกับเราครับเสียใจด้วย
ช่วยผมด้วย
พี่เอกเรานอนตายอยู่ด้วยกัน
จริงๆผม
เฮ้ยไม่ได้ครับ
ต้องส่วนแบ่ง
เฮ้ยช่วยคนนี้บ้าง
ช่วยยิง
เร็วช่วยเร็ว
สนับสนุน
ช่วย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 
ไอ้เหี้ย ช่วยเขาเร็วๆเดี๋ยวครับ
ช่วยส่งเคราะห์
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเหลือ18แล้ว18แล้ว
ตาย
โอเค
โอ้
แล้วกินเสร็จ
ภารกิจลุล่วงนะครับ
จำไว้เลยนะ
ตายยากจริงเลยผีได้
แท ง แทงมา
<laughs> ไม่มีผมแล้วจะรู้สึก
แท ง แทงเนี่ยแทงเนี่ย
ไหนครับแทง
เห็นป่ะเห็นป่ะ
แทงอะไรเฮ้ยคนละแทง
แทง
<laughs>
มันก็ใส่กัน
อุ้ยระเบิด
โอ้ย
ฟีดปั๊ม
แฟนๆทางบ้านเขา request มาครับเขาบอกว่าอยากเห็นจัสตินลงไปนอนกับผมแบบผมเมื่อกี้ครับ
ไม่มีทางครับขอมาตอนไหนวะ
เขาก็ลงไปตามธรรมชาติของเขาเองแหละ
เออ
แล้ว xcrosz อ่ะ
ไอคอร์สนั่น
ไอ้ตอนนั้นก็ธรรมชาตินะ
อ่า
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ใช่ใช่
โถ่เอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราก็ปิดเทป Halloween กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับความมัน
นี่ไงปิดเทปเนี่ยปิดเทปปิดเทป
อู้ เทป
ปิดเทปแค่นี้แหละเพราะว่า ไม่มี xcrosz ก็ถือว่าโอเคเราสมบูรณ์แล้ว
อ่า ใช่ใช่
โอ้ยแทง
โอ้
ลาก่อนครับสำหรับเทปนี้
ครับ
เจอกันครับ
เจอปืนซีเกนที่เดย์ครับ เอ้าอะไรเนี่ย
จะดาวอะไรกันนักหนาวันนี้
ตายยกแก๊ง
สงสัยลาได้เกียบ
เฮ้ยไม่ได้
สงสัยจะตายยกแก๊ง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณมาตายใกล้ผมนี่เดี๋ยวเด็กก็จิ้นอีกนะ
อืม
เดี๋ยวโดนเด็กจิ้นนะ
เด็ก
อ่ะ
จะจิ้นลงอีก
จิ้นนอนทับกันอีก
จะช่วยคนข้างล่างดีไหมครับ
ช่วยสิ
อันนั้นลงไปนอน
เฮ้ยโอ้โหแม่งยิง คนเล่นเคียว
เฮ้ยไล่ยิงครับไล่ยิงครับ
โอ้โอ้โอ้จุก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 
ตินจัดตินจัดตินจัดตินนะจัด
ไม่ลงกูไม่ลงกูยังตายไม่ได้กูยังไม่ได้ปิดฮอน
กัน
ฮอนจ๋าพี่มาแล้ว
ติน ติน
เอา
อ๋อ
เฮ้
ผู้ชนะของวันนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวกูยังมีปืนสั้นกูต้องเอาปืนสั้นได้ลงครับ โอ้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 
โคตรบ้าเลยพวกพี่
ยิงมาติดตาได้ไม่ตายอีกทีเนี่ย
เออ
เฮ้ยไปช่วยพี่เจฟไปช่วยก่อนเดี๋ยวช่วยยิงเร็วๆ เดี๋ยวช่วยยิงเอามาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โดนโดนโดน
ไป
ข้างหลัง
โอ้ยังรอดอีกนะ
ชนะแล้วผมชนะแล้ว
ตาย
สปาร์ตา
โอเคมันไม่ได้ปิดเทปแล้วครับ
จบไปจบไปจบ